บ้านผมเอา
สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็
ผมเอาอยู่
ได้มีลูกค้าครับจากจังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอเมืองป่ะครับผมอำเภอเมืองนะครับ ให้มาซื้อเครื่องยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็น แอล นะครับรุ่นนี้ ครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับ ครับช่างกำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ มันเครื่องก็ของ ยันมาสามลิตรนะครับ
เอาเลยเขาจะอยู่ ยินบอก
ลูกค้าก็จะไปใส่รถอีแตนนะครับ รถอีแตน นะครับเติมน้ำมัน ตอนนี้มารับเองก็เติมใส่ กรองอากาศให้เลยนะครับ นี่ครับเติมใส่กรองอากาศด้วยแล้วก็ใส่ในเครื่องด้วยนะครับ ลองไปเลยครับ นี่ครับก็รถลูกค้านะครับขับมารับเองนะครับถึงหน้าร้านนะครับ ครับเติม เราเติมผงกันสนิมให้นะครับผงกันสนิม แล้วก็เติมน้ำครับ นี่ เครื่องยนต์นี้รับประกันสองปีนะครับ รับประกันคุณภาพสองปีนะครับ เติม
ยโสถ้ามันเครื่องใหญ่ๆเนี่ยทางยโสจังหวัดอำนาจอย่างนี้ เขาไม่สั่งมาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่มีใครมาสั่งเขาไว้
ร้อยยี่สิบ เอ็น แอลนะครับ
เขาไม่ได้เล่น
ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับรุ่นนี้
เพราะว่าผมขายยูทูบทั่วประเทศ
นำเข้าจากอินโดนะครับ
ผมเตรียมไว้ ครับ เพราะว่าเราเราเราทำออนไลน์อยู่ที่ยโสทั่วประเทศลูกค้าสั่งให้ส่งได้หมดนี่พวกนี้กองนี่เตรียมจะส่งให้พวกขาใส่ร่องแล้วก็ใส่ใส่เลย นี่ให้หมดเลยนะครับ นี่ ของแปลกๆเกี่ยวกับรถไถพวกเครื่องหยอดข้าวพวกอะไรมันครบหมดที่นี่ครับ ไปดูเลยกดเข้าไปในกรมจัดการเกษตรเลิก
ไอ้ฮะหันทางหมดเลยปะ
พิมพ์เข้าไปชื่อที่ร้านเรามันครบหมด
ย่ำท้ายมันหย่อนแสงได้ โอเค มุมเดิม ครับใช่ของยันมาเขาจะมีท่อมีเอ่อหม้อพักน้ำด้วยนะครับ
เอาเสียวลงลังคือเก่าบ่ครับหรือ
เอาแต่ละ
ใส่หลังอยู่บ่
ลังคือเก่าบ่ครับ
ใส่หลัง
เอาเดี๋ยว
ใส่หลังบ่หยัง
เอาหมอเล่หมอเล่
อันอันที่ใช้ลังคือเก่านี่
ออกยากเลย
ผม บ่อันยากกับบ่เป็นหยังพาออกรถ
ไม่ว่าต้องแก้แก้ของมันแก้
ไอ ไอ ผมสิบ่ใส่ปลายถ้อยเสียให้เด้อ
ครับครับ เอาโมเล่เลยมา
หมอเล่
โมเล่ไปเรียกเอา
เอาจากนิ้วครับ
สี่นิ้วครึ่งครับ
โอ้ย
เนี่ย
นี่แหละผมมักเพราะว่ามันมัดง่าย
มันใส่กันเลยตัวใส่หลัง
มาเติมน้ำมันหรอวะ
ใส่ลังมัดง่าย
น้ำมันเติม
น้ำมันแก้ออกแล้วครับ มาทำที่นี่ครับไป ปลายถ้อยเสียนะครับครับปลายถ้อย
ครับ โอ้ย
น็อต นัดโมเล่อยู่นี่นี่ครับผมผมอยู่นี่นะครับ แล้วได้อีแตนอีแตนตัวนี้มันนี่ถอดท่อตัวนี้ออก
นี่ครับเดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันเป็นน้ำมันเดี๋ยวดีเซล
แม่ครับแม่
บี เจ็ด ครับผม
ที่บ้านผมก็เมาอยู่นี่วะเนาะว่าเมาน้ำแม่นบ่เนาะ จะสูซ้อนกันได้เมาเมา
มีมี อยู่มหาด้วยครับผู้หนึ่ง
มี
มหาชนะชัย
เจ้ามาซื้อที่นี่ป่ะ
มหา
ร้อยห้าสิบตัวนี้แหละเจ้ามาซื้อที่นี่เอง
อย่า
บ้านตรงบางกัน
อยู่ที่ไหนพี่
ที่บ้านเดียวกัน
อ๋อครับครับ
แม่นบ่ครับ
ใส่แตนนะ
ว่าใส่รถแตนกันว่าซื้อเรื่องกันสิแม่นหม้องเดียว
ใส่แตน ครับมองมาเรื่องกับมองเดียวครับพี่มองเดียวครับ
มีหม้องเงินหนึ่งเนาะครับ
ครับ
มีหมองเดียวมีหมองเดียวนี่แหละ
ครับ เจ้าเจ้าหมุนรถ นี่มันเนี่ยหมุนอย่างไรมันต่ำนะครับ
หมุนยากเลย ต่ำ
มันติด ใหม่มันต่ำ
น้องไหนหรอพี่
ครับได้ได้ครับ แต่เสียวมือจังหน่อย
ไม่รู้
ครับติดแล้วครับสตาร์ทติดง่ายครับ โอเค
ไม่
เสียงเดินเบาเครื่องครับสุดยอดครับ นิ่ม
ถังน้ำเกลือทั้งไม่
ไม่ได้ครับเครื่องครับ
นะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งแพ็คเข้าลังนะครับ แล้วก็นี่นะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ลูกค้านะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ